สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้อง มื้อนี้มี พืชสมุนไพรเป็นได้ได้ทั้งพืชสมุนไพรและอาหาร นะครับมานำเสนอกับพี่กับน้อง คือเก่า สมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ สมุนไพรบัวหิมะพี่น้อง ฝานแล้วแต่งแล้วสิเป็นแบบนี้ บางท่านนิยมฝานเอาเปลือกออก นะครับบางท่านนิยมทำความสะอาดเปลือกแล้วก็ ฝานออกมาเป็นบางๆแบบนี้เพื่อสะดวกในการบริโภค หัวเต็มของเราที่เป็นแบบนี้พี่น้อง คล้ายๆกับมันฝรั่งคล้ายๆกับมันเทศ คือมันเทศคือมันแก้วคือมันฝรั่ง นะครับล้างทำความสะอาดออกแล้วจะเป็นแบบนี้ สรรพคุณทางยาของ สมุนไพรบัวหิมะ สมุนไพรบัวหิมะนี่ เป็นพืชที่ มีหัวอยู่ใต้ดิน นะครับพี่น้องเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน นะครับมีอายุปีหนึ่ง ทำการเริ่มปลูก ก่อนที่เขาฤดูฝนแล้วก็เก็บเกี่ยวที่ หลังฤดูฝน ประมาณเดือนกุมภาพันธ์พี่น้อง มีอายุประมาณแปดเดือนเก้าเดือน นะครับชอบเกิดในที่สูงที่มีอากาศเย็นเช่น พื้นที่สูง พื้นที่บนเขาสูงที่มีอากาศเย็นดอยอ่างขางดอยอินทนนท์ประมาณนั้นพี่น้อง เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะครับ เป็นพืชที่มีหัวใต้ดินที่มี แร่ธาตุอาหารหลายแนวมีแคสแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสี เป็นแร่ธาตุอาหารนะครับพี่น้อง สรรพคุณทางยาของสมุนไพรบัวหิมะนี่ เชื่อว่า นะครับพี่น้อง ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยรักษาโรคหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย นะครับในเส้นเลือด ลดช่วยลดน้ำหนัก นะครับจัดว่าเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่ ให้คุณค่าแก่ร่างกาย นะครับและก็หาบริโภคค่อนข้างสิยากจักหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะ ผู้ที่ อยู่นอกพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานนี่สิสิบ่ใครนี่สิบ่ใครมี สิหายากพี่น้องเพราะว่า ต้องสั่งมาจากทางทางเหนือ นะครับ กะโป๋ Channel นี่นิยมซื้อมาบริโภคเพราะว่า เป็นคนที่มีลักษณะค่อนข้างถ่วมจักหน่อยหนึ่ง นะครับลักษณะค่อนข้างเกือบๆที่อ้วนพี่น้อง เพื่อช่วยรักษาโรคหัวใจความดันโลหิตลดน้ำตาลในเลือด นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายนะครับพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาและประโยชน์ของบัวหิมะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่สละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel ได้ดีเสมอมาคือเก่า นะครับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้เจอกันมื้อหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับพี่น้องผม